ทีมผู้ตรวจหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมรับรองมาตรฐานระดับพื้นฐาน หน่วยปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ คณะทีมผู้ตรวจหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน นำโดยนายสุภกิจเวียนเซี่ยว นักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ พร้อมทีมผู้ตรวจและทีมเลขาจากกระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลสมุทรปราการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อรับรองมาตรฐานระดับพื้นฐาน หน่วยปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ โดยมีนายอเนกพงษ์คูณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นางสาวปิยนุชพานิชพิสาร รองประธานฝ่ายกิจกรรม ผู้บริหารการแพทย์ฉุกเฉิน มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นางสาวศาสตพรภูมิโคกรัก ผู้จัดการมูลนิธิ ผู้บริหารการแพทย์ฉุกเฉิน มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะกรรมการมูลนิธิ และเจ้าหน้าที่กู้ชีพ กู้ภัย มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมให้การต้อนรับค่ะ โดยทางด้านนางสาวศาสตพรภูมิโคกรัก ผู้จัดการมูลนิธิและผู้บริหารการแพทย์ฉุกเฉิน มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้เปิดเผย วันนี้คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉิน กระทรวงสาธารณสุข ได้ส่งทีมผู้ตรวจหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อรับรองมาตรฐานระดับพื้นฐาน หน่วยปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน โดยแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ คือฝ่ายบริหารจัดการองค์กร ตรวจรถกู้ชีพกู้ภัย ตรวจห้องจัดเก็บเวชภัณฑ์ ตรวจเยี่ยมห้องศูนย์วิทยุสื่อสาร พร้อมให้คำแนะนำขั้นตอนต่างๆ เพื่อรับรองมาตรฐานระดับพื้นฐาน หน่วยปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉิน เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ และกำกับดูแลหน่วยปฏิบัติการแพทย์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาตพรภูมิโคกรัก ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะ สำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ วันนี้มีคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินจากกระทรวงสาธารณสุข ได้ส่งคณะกรรมการออกตรวจเพื่อรับรองมาตรฐานการแพทย์ฉุกเฉินของหน่วยกู้ชีพกู้ภัยบัวหลวงมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะ โดยในการเข้าเยี่ยมตรวจเพื่อรับรองมาตรฐานหน่วย เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉิน แบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ในส่วนของฝ่ายบริหารจัดการองค์กร และฝ่ายกู้ชีพกู้ภัยนะคะ ตรวจเยี่ยมศูนย์วิทยุ วิทยุสื่อสาร และห้องเวชภัณฑ์สำหรับยกระดับมาตรฐานของหน่วยงานกู้ชีพกู้ภัยบัวหลวง ช่วยจริงทำจริงที่พึ่งประชาชน